อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องของบิ๊กโจ๊กนะคะ แต่คราวนี้เป็นผู้ท็อปสุดของประเทศ นายกเศรษฐาค่ะ เขาพูดถึงเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ เขาบอกว่านายกเนี่ยเขารับรู้เรื่องนี้แล้ว แต่ก็คดีเรื่องของการโยงเว็บพนันของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาอยากให้เจ้าตัวก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนค่ะ ความบริสุทธิ์นะคะว่ามีหรือไม่อะไรอย่างไร ชี้ถ้าหากมีหลักฐานมันชัดเจนอะไรยังไง ก็ถือว่าเป็นคำสั่งของผบตรที่จะเป็นคนพิจารณาแล้วก็ชี้ชัดลงไปด้วยค่ะ
ครับวันนี้นะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับระบุถึงกรณีที่นะฮะกับเหมือนกรณีของเคสบิ๊กโจ๊กนะครับว่าตนเนี่ยฟังจากสื่อนะก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันกับเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐถูกกล่าวโทษซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนเพราะเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจของพี่น้องประชาชนซึ่งก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเรื่องเว็บพนันออนไลน์ก็ผิดอยู่แล้วถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการแต่ก็ต้องให้เกียรติเพราะที่จริงแล้วพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ครับก็ต้องให้เกียรติมาชี้แจงทั้งนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยและยังไม่ได้รับรายงานรายงานเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับ
ค่ะ ส่วนที่มีการมองกันว่าเป็นแผนสกัดเก้าอี้ของผบตรในอนาคตหรือเปล่า นายกบอกว่าอืมก็ไม่ทราบเรื่องแผนนะ ไม่ทราบเบื้องหลังอะไรทั้งสิ้นเลย หน้าที่ของตนคือการดูแลให้มีการกระทำที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ซึ่งในเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ของรัฐพิสูจน์ทราบว่าเกี่ยวข้องด้วย และมีความผิดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายนะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องให้โอกาสบุคคลที่ถูกกล่าวถึงให้มาพิสูจน์ตัวเองก่อนค่ะเมื่อถามอีกว่าหากปล่อยให้มีการปฏิบัติหน้าที่จะก่อให้เกิดผลกระทบอะไรอย่างไรหรือไม่ นายกบอกว่าก็ว่ากันตามกฎหมายครับ หากมีหลักฐานที่ชัดเจน ก็ถือว่าเป็นคำสั่งของผบตรที่จะเป็นผู้ชี้ชัดเรื่องนี้เองค่ะ
ครับเรียก
นายกบอกว่าอย่างนั้น
ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน